มานั่งดูน้องฝนเลยเนี่ยคิดถึงจังเลยหายไปไหนมาไม่
ดูผมสิพี่
ผมไม่ได้สระ
โอ้ยหัวหอมจังเลย
มันผิดมันบ่ถือผี
บักฮานี่แม่
โอ้บอกปอบ อะไรมึง
โอ้ยมาลักจีบลูกสาวกูอีกแล้วบักฮา
เด็กๆมึงก็ขัดกู
เพิ่นบอกว่าลุงเนี่ย
มึงมาต้องเอาเลยบักดำมึงจะไหนไม่ให้เขาจีบกันทั้งสี่
เงียบไป
มึงตลอดเลย
เงียบไปเลย
ทั้งดำทั้งอ้วนภาคเอ้ย
เอ อ
กูสาดกูไว้ใจ
ขอคนหามัน
มึงเท่าแล้วมึงเข้าใจไหมมึงกูเท่าแล้ว
ไม่เท่าเจ้า
เข้า
เท่า
เท่า
แล้ว
แล้ว
ผมไม่เท่าผมไม่แก่เจ้าแก่กินไปหลด
จน ฟันจะ ครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องครอบครัวน้องเฟิร์นน้องฝน channel ครับ มื้อนี้ได้ซั่ว หยังก็
เขาปุ่นเศร้าจ้า
<laughs> เขาปุ่นเศร้าครับพี่น้องเศร้าน้ำปลาแดกแซ่บๆนี่พี่น้องฝีมือ
มาสวยอหย่างก่อน
อ้าว
ว่าโอ้โห
เอ้ยทางสะดวกนี่หว่าวันนี้ไอ้ตะลุงแก่ๆไม่อยู่
อ้าวพี่แก่มาจากไหนอะ
พอยัง
แก่ว่ากูแก่วันนี้ใครแก่กูแก่ตรงไหนกูไม่แก่น้องฝนคิดถึงจังเลย
ค่ะค่ะ
วันนี้ฝีมานั่งดูน้องฝนเลยเนี่ยคิดถึงจังเลยหายไปไหนมาไม่ดูดูมึงทำไมกูมาหาน้องฝนไม่ได้มาหามึง
ดูผมสิพี่
มาพี่น้องคะมาแซ่บๆน้ำกันยังบ่ทันได้กินดอก
ปอบ
โอ้ย
เปล่าเฮ็ดในห่วย
น้ำนี่ก็มาหาแต่แนวเดียวๆคนเดียวๆ
เอา เออใช่ดิกูมาหาน้องฝนไม่
จังหน่อยก็น้องเฟิร์นจังหน่อยก็น้องฝน
ก็เหลืองกูเนี่ย
โอ้ย
มันนี่
ผมไม่ได้สระ
โอ้ยหัวหอมจังเลย หอมจริง
เฮ้ย
หาเทพบ่
แมน
เดี๋ยวพี่เทให้อย่าเลยอย่าลำบากเลย นี่
อุ้ย
โอ้มันเหี่ยเฮ้ยพี่ขอโทษนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อายไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ ฝีมือผมเนี่ยอร่อยมากเลยนะพี่
อร่อยมากเหรอ
ซื้อไปก่อน
ฝีมือว่า แซ่บๆนัวๆน้ำกันครับพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งดีๆกันโอ้ตายละแต่ลุงแก่ๆไม่อยู่แม่งทางสะดวก
ใคร
ฮะจะมีใครแต่เยี่ยมไงพี่ไม่ได้แก่เขาแก่
พี่ว่าตัวเองเหรอ
อ๋อ
คนเดียว
มาครับพี่น้องมากินน้ำกันครับรับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกได้เลยครับพี่น้อง
โอ้ยงานกระแถงเนาะ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะ
โอ้ยแสบบ่
แซ่บเนาะ แซ่บไหม
แซ่บไปเลย
แซ่บไปเลยครับพี่น้อง
อร่อยจังเลย
แซ่บนัวๆ
กินไก่น้องฝนก็อร่อยอร่อยกินอะไรก็อร่อยอร่อย
อย่าพี่
มึงอะไรเนี่ย
ว่าห่วง
อยู่บ้านเดียวกันทำอย่างนี้กันไม่ได้
ห่วงค่ะ ได้ อยู่บ้านเดียวกันแต่คนละห้องเข้าใจไหมทำได้ เขาไม่ได้เขียนกฎติดหน้าบ้านให้หน่อย ปอบ
เอา
มึงนี่ ขัดคอกูจริง
เดี๋ยวแกก็ไล่พี่ออกจากบ้านอีก
ไม่ไล่กูหรอกกูไม่โอ้เขาจะไล่ยังไงถ้าไล่ตั้งนานแล้ว มึงตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยมึงไม่น่าโตเลยจริงๆอร่อยไหม
เอา
อร่อยค่ะ
เหรอ
มันบ่แมนจังซาน
น่ะเห็นไหม เอ้าเป็นจังสั้นอะไร โอ้ย
จะไปกอดไปหอมเขาจังไดอยู่เฮียนเดียวกันมันบ่ได้ มันผิดมันบ่ถือผ
บักฮานี่แม่
ี
โอ้บอกบอบ
โอ
อะไรมึง้นี่
ยมาลักจีบลูกสาวกูอีกแล้วบักฮาดำนั่นก็เอาเข่าคางมันนี่นั่นกูว่านี่
เด็กๆมึงก็ขัดกู มึงก็ไม่โตมาเลย
ถามว่า
โอ้ยบักสาดสัวเอ้ยลูกสาวกู
กินพี่ ออกจะอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยพี่
เฮ้ยบักอัปปี มึงนั่นนะมึงหอมอีกแล้วมึงดมผมลูกกูทำไม
หอมอะไรอะไรเนี่ย มาทำไมเนี่ยฮะ
มึงมาทำไมมึงไอ้อับปีมึงมาทำไมเนี่ย
เจ้าน่ะมาทำไม
มึงยากตลอดเลยนะ
เฮ้ยเจ้าได้ยากตลอดเลยผมมาก่อน
ลุงเยี่ยมเพิ่นบอกว่าลุงเยี่ยม
มึงมาต้องเอาเลยบักดำมึงจะไหนไม่เขาจีบกันจังสิ
มึงเงียบไป
มึงตลอดเลย
เงียบไปเลย
ทั้งดำทั้งอ้วนภาคเอ้ย
เออ เออ
กูสาดกูไว้ใจ
อืม
มึงนี่เฮ็ดหยังโอ้ย
โอ้ยให้คอยเบาแล้วนะ
มึงไม่ต้องมาคอยเว้าดอกกูหูนิสัยมึง
ไปรถเอามึงเถียงเขาดิไป
บักอัปปีนี่ก็ทองกัน
บุญเติม
ไอ้บุญเติมนี่
เออ
มึงก็เหมือนกันนะอัปปีนะ
บ่
เหมือนตรงไหนไม่เหมือน
ที่แรกว่าสิมาทานไอ้ฝนสองคนบัดนี้
เอ้ย
ผู้ใหญ่เฒ่าๆนี่จังยางมาเสียทางใด
เท่า
มากอดไอ้ฝนบอกแล้วก็บ่เสือ
กูไม่เห็นมึงบอกตัวนี้เลยพี่
เออ
บอกว่าแม่
เติมกูก็ได้ยินยังสี่วะ
ไม่
บอกว่าเอาเลย
โอ้
บอ
เอาเลย
ยเฒ่าแล้ว
กว่าเอาเลย
นั่น
มาดู
เออ
นั่น
ไอ้วานเป็นคนเดินงานให้เนี่ย
นั่น กูบอกแล้ว
เออ
เฒ่าแล้วหูก็หนวกจังซี่ล่ะ
บอกว่า
ตลอดเลยมึงเป็นอย่าง
เอาเลย
เดี๋ยว
มึงกี่เทียแล้ว
เอาเลย มาอยู่
กี่เทียแล้ว
เอาเนี่ยมานั่งมากินก่อนมากินก่อน
มึงไม่ต้องมากินเลย
เอามากินก่อนแล้วก็เถิบให้อ่ะ
ไอ้อัปปี
ข่อย
เอา
อะเป็นคนห้าม
มึงนี่ตลอดเลย
แล้วมากินก่อนแล้วอ่ะ
ข่อยบ่แม่นคนอยู่ได้นี่ข่อยคนห้าม
มากินก่อน
มึงเท่าแล้วมึงเข้าใจไหมมึง
ได้นี่
ไม่เท่าเจ้า
กูเท่าแล้วเท่า
เฒ่าแล้ว
เท่าผมไม่เท่าผม
แล้ว
จน
ไม่แก่เจ้าแก่
ฟันจะหมดปากแล้วนะ
เท่าแล้ว
เอา
ฟัน
นี่ตอนนี้ยังเข้าข้างดีๆแล้วต้อนนี้
มึงเท่าแล ว
เจ้าละเท่า
น้องมันยังเด็กอยู่มึงมันเท่าแล้ว
ใช่
ยังไม่เท่ายังไม่แก่
เขา เท่าแล้ว
ยัง
เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
เท่า
เท่าแล้ว โอ้เอ็งนั่นเท่าแล้วรู้ไหม
กินไป กินไปรถ กินไปสเต็กไปรถ ไปกินไปเออไปฝนไป
เห็นว่า ได้แต่ข่อยร้ายเลยนะข่อยอุตส่าห์ซอยห้าม
ไปฝนไปรถ
เฮ้ยสมน้ำหน้าเจ้าเนาะข่อยบ่ห้ามดอกคันนี้จังดี
อยู่ทำไม
คนมาห้ามข่อยนี่มาเป็นกากของข้อเขามาห้าม บ่ได้มายุ่ยเขามากัน
บอกว่ามึงเก็บด้วยมึงเก็บของด้วยมึงไม่ต้องไปไหนมึงเก็บด้วยเออ
โอ้ เอาอีกว่าข่อยเอาอีกยุ้มนึงนี่เอาวะ ห่วย รอบนี้ข่อยยัดหอนหูดังหูหูหุ่นเด้ เฮ้ย พ่อแย่นี่
โอ้ย มักอับปีเอ้ย มักดำมักอ้วนมึงคือบ่ไม่เอาไปกูก็ฟาดด้วยถาดซะบ่ ปาดตัว จักมันเอาอีหยังมาหยัดใส่ปากกู มักอับปี มักเฒ่า จีบลูกสาวกูก็มาคุ้มจีบอยู่ด้วยเลยบักเฒ่าเอ้ยบักเฒ่า แสบปากก็พ้องกันกูบัน เฮ้ยกูมาเจอแต่บัก ลูกเขยอับปีเถอะวะ เฮ้ย กูบ่เอามึงดอก บักผู้เฒ่า เฮ้ย มีบ่พี่น้องบ้านเจ้าแบบบักเฒ่าๆนี่ ตลอด ไอ้ยะ